ขุนแผนสะกดรัก 7 นารีอัศจรรย์ดาวล้อมเดือน หลวงพ่อกอย วัดเขาดินใต้ ที่มีคนบูชาเป็นจำนวนมาก ตามตำรับคัมภีร์ไสยศาสตร์อันศักดิ์สิทธิ์แห่งเขมรเป็นของดีที่มีอาถรรพ์พลังแห่งมหาเสน่ห์ครบสูตรแรงจริง สุดยอดวัตถุอาถรรพ์แห่งมหาเสน่ห์ชั้นครูร้อนแรงเต็มพลังเป็นของดี มีอาถรรพ์สร้างจากมวลสารพิเศษ ซึ่งเป็นที่สุดยอดแห่งมหาเสน่ห์เต็มสูตรโบราณหลวงพ่อกอยท่านได้นำมวลสารทั้งหมดนี้มาผสมรวมกัน ขณะที่ทำพิธีคนเข้าด้วยกันท่านได้บริกรรมพระคาถามนต์ม้าเสพนาง มนต์พรายเสน่ห์สะกดรักแล้วนำมวลสารทั้งหมดมากดพิมพ์เป็นรูปขุนแผนล้อมรอบด้วยสาวสวยเจ็ดนางดาวล้อมเดือน ด้านหลังเป็นรูปม้าเสพนาง หลวงพ่อกอยท่านได้ทำพิธีปลุกเสกเดี่ยวหลายครั้ง ด้วยมนต์เสน่ห์เต็มสูตรของเขมรขนานแท้พุทธคุณเน้นในเรื่องเมตตามหาเสน่ห์โดยเฉพาะเจาะจง ผู้ที่พกขุนแผนรุ่นนี้จะมีนารีอุปถัมภ์ทั้ง 7 วัน เหมาะสำหรับกับท่านสุภาพบุรุษที่ชอบรักสนุกทั้งหลาย